ครับวันนี้เรา ไปประชุม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ครับหมู่1ตำบลกฤษณาครับ มีมติขอมติ ในวาระการประชุมนะครับว่า เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการตามแนวทางกรมการพัฒนาชุมชนครับ ติดตามผมวันนี้ครับ จะออกหมู่หรือจ่าไปกันฟิว
แต่ว่า ปีหน้า ก็จะรับปันผลแบบนี้แหละก็จะได้รับเงินปันผลแล้วก็เฉลี่ยคืนแบบนี้แหละแต่ต้องไปรับที่คณะกรรมการชุดใหม่ ก็คือเรารับรู้ร่วมกันเรากำอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันอะไรที่มีปัญหาเรามักจะคุยกันตลอดเวลา จริงไหมฮะครูเอาไงครูหรือว่ากรณีเรื่องเล็กน้อยนะครู อยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ส่วนใหญ่เราคุยกันได้หมด เราคุยกันได้หมดแต่ถ้าเกิดอยู่ใน ล็อกของอะไรนะของหน่วยงานพัฒนาการเมืองมันจะมีล็อกที่กว่านี้ที่อันนั้นไม่ได้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ต่อไปเราจะไปเกี่ยวได้หมดเลย สบายเลยต่อไปนี้เราจะบริหารกันอย่างบริสุทธิ์เหมือนเดิมแต่เราจะไปเกี่ยวมากขึ้น เราจะให้บริการมากขึ้นต่อไปใครจะมีผมมีธงกันแล้วคณะกรรมการมีธงกันแล้วต่อไปใครจะมีอาชีพเสริมจะเป็นโอแทที่พัฒนากรต้องการเราจะทำเราตั้งใจนะเราจะทำเราเดี๋ยวเราจะทำอาชีพเสริมให้เรามีรายได้เพิ่ม ใครอยากได้เงินเอาไปเพื่อทำอาชีพเสริมจะไปเกี่ยวเลย นะไปเกี่ยวเลยอันนี้เราได้แนวคิดขึ้นมาใหม่แล้วหลังจากที่ตรงนี้เมื่อก่อนเราเรียกว่าเรายังไม่กล้าเรากลัวอย่างนั้นเกรงอย่างนี้ต่อไปนี้จะไปเกี่ยวแล้วถ้าอยากได้เงินเอาไปทำพัฒนาอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องจะไปเกี่ยวเลยเพราะเงินของท่านท่านอยากได้เอาไปทำอะไรเราจะให้ท่านต่อไปนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็จะเต็มที่กับงานของเราโอเคครับตรงนี้ฝากข้อคิดทางเลยว่า ช่วยไปเอากลุ่มออมทรัพย์ที่ไม่เข้าระบบออกไปด้วย
อ๋อตามเราไปที่มาดู
ไม่รู้แหละผมได้ข้อมูลมาแหละทางตำบล อำเภอบางปลาม้าช่วยฝากแนวคิดนี้จากกลุ่มออมทรัพย์บ้านบางเลน ให้ไปติดตามว่ากลุ่มออมทรัพย์ใดที่ยังไม่เข้าสู่ระบบให้ออกให้หมด มีเยอะเลย
งั้นเราเป็นลูกเมียน้อยแล้ว
เยอะเลยผมได้ข้อมูลแล้วหากเข้มงวดไม่ลดหย่อนผ่อนปลนอย่างที่ท่านสถิตว่าที่อื่นเขาก็ผ่อนปลนได้แต่ที่นี่ตึงเป๊ะโอเคยินดียินดี ยินดีอำเภอประมาตรงดีมากถ้าตรงก็ดีผมชอบผมก็ชอบคนตรงแต่ว่าเราไม่สามารถจะทำตามได้อันเนื่องจากเหตุผลและความจำเป็นเราเงินเรานี่หมุนเวียนตลอดเวลาไม่สามารถเอาเข้าธนาคารได้จริงๆพูดตรงๆเมื่อก่อนเราดูสิเรามีมาสองเล่มครับเงินออมทรัพย์เรายังอยู่นะเราเปิดบัญชีเราไม่ดื้อนะเรามีกลุ่มออมทรัพย์ทำอีกบัญชีเรามีอยู่นะแต่เราหยุดไปเนื่องจากเหตุผลและความจำเป็น รู้ไหมว่ากลุ่มออมทรัพย์เนี่ยมีสมุดมากี่เล่มแล้วสองเล่มนั้นน่ะตั้งปี36มาเนี่ยสองเล่มแล้วเล่มเก่าหมดไปแล้วเจาะรูแล้วเล่มใหม่นี่เกิดขึ้นยังถึงปัจจุบันอยู่เพียงแต่ เงินเรามีความจำเป็นที่จะไม่เข้าระบบมันมีเหตุผลของมันถูกไหมไม่ใช่กรรมการโกง แทบจะไม่พอด้วยซ้ำจริงไหม มีไหมมีใครมายื่นกู้แล้วไม่ได้มีไหมมีไหมมีนั่นไงเห็นไหมมีเพราะเงินมันเป็นไงฮะมันไม่ทัน เอาไม่ทัน แล้วจะไปเอาไว้ธนาคารเพื่อเกลืออะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราระบาย
ไปเอาเงินติดล้อก็ไม่มีรถยนต์เลย
ไม่มี อ่ะโอเคจบไม่เอาแล้วพอแล้วแค่นี้ก็เบื่อรูหูแล้ว หลายท่านเบื่อรูหูแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวระบายอีกนิด
ระบายอย่างนี้
ครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับ ถ้ามาขอเราให้เข้า ในระบบ แล้วให้ใครมาดูงาน ในวันข้างหน้า เราไม่ยินดีรับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจะให้เราขอร้องให้เราเข้าไปอีก เราก็จะไม่เอาเด็ดขาดแล้วต่อไปนี้นะครับเราทำมา30 กว่าปี ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับ มาณปัจจุบันบัดนี้ จะให้เราทำตามระบบนะครับ เราก็ไม่ยินดีนะครับ ต่อไปนี้เราก็ทำตัว ของเราตามสบายของเรานะครับไม่ต้องไปพึ่งอะไรแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรม หรือนี่เอาภาระมาให้เราแท้ๆเลยกรมเนี่ยนะฮะนี่ระบายนะ
สำนักงาน
ของเราอยู่ดีๆให้มาเสียตังค่าสำนักงานแสนกว่าบาทดูดิ เราไม่อยากที่จะทำเลย และใครได้หน้าล่ะ นะครับ เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ แต่ เขาก็หาว่า เรานี่ดีได้หน้าได้อะไรทำถูกต้อง นะครับตอนนั้นนะครับทั้งที่เราทำไม่ถูกระเบียบของเขาแล้วเขาก็บอกดีนะฮะ มันแปลกใจนะครับเราทำมาตั้งนาน ทั้งที่เราทำไม่ถูกระเบียบเลย เขาบอกว่าดีมานะปัจจุบันนี้เราก็ทำแบบของเราที่ทำมา กลับไม่ถูกระเบียบครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยินดีนะครับทำตามของเรานะครับเราจะไม่ทำตามคนอื่นแล้วต่อไปนี้นะครับมีอะไรก็ไม่ต้องพึ่งกันแล้วนะครับเราพึ่งตัวของเราเองกลุ่มของเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใครแล้วเป็นเอกเทศของเราสบายใจกับเรานะครับครับ
โอเคสรุปแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วระบายขนาดนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะโอเคครับเป็นอันว่าได้เวลาพอดีประชุมไม่ถึงชั่วโมงเลยเนี่ย เราประชุม4 โมง
เสร็จหรือยังฟังกันนู้นข้าว
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวโต๊ะจีนเลยกำลังว่า เราฉลองการปลดปล่อยจากการอยู่ในเงื้อมือของพัฒนากรชุมชน เราจะปลดปล่อยเราเป็นประเทศแล้วชื่อเราจะเดี๋ยวเรามาร่วมกันตั้งชื่อใหม่แล้วกัน
และศูนย์เราต้องเอาไว้แบบเลยต้อง
โอเคครับ
ฮะ ศูนย์เนี่ย
ก็ออกไปด้วยดิมันไม่เกี่ยว
ก็ต้องออกไปเลย
ออกไปด้วยออกไปด้วยเพราะว่ามันเป็นแม่งานกลุ่มออมทรัพย์เป็นแม่งาน
เพราะมันอิง ใช่เราก็ต้องออก
แต่ต้องออกไปด้วยต้องออกไปด้วย
ไม่เดี๋ยวเราต้องแจ้งกรมด้วยบอก
โอ้ยไม่รู้เพราะว่ากลุ่มออมทรัพย์มันเป็นแม่งานของศูนย์
อ๋อ
ว่าถ้าไม่มีกลุ่มออมทรัพย์มันจะมีศูนย์จัดการได้ยังไง อันนี้คือระบบมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแม่งานของกลุ่มออมทรัพย์ก็คือเราเป็นแม่งานของศูนย์จัดการลงทุนเรื่องการบริหารจัดการหนี้เพราะฉะนั้นเราไม่มีกลุ่มทรัพย์ใครจะเป็นแม่งานให้เราท่านถูกไหมก็ไม่มีใครเป็นแม่งานเพราะฉะนั้นกลุ่มออมทรัพย์เราไม่มีแล้วเราไม่มีแล้ว อ่ะโอเคจบแล้วก็คือประมาณนี้ แต่ว่าเราจะทำตามของเราเรื่องทุกอย่างเราจะเข้าสู่ระบบของเรา เอาโอเคยินดีอีกแถมอีกคำพูดหนึ่งก็คือฝากด้วยว่าผมจะตาม คนที่สนิทกับผมเยอะแยะเลย
ฮัลโหล
กลุ่มออมทรัพย์ที่ไม่เข้าระบบถ้าท่านยังที่มีชื่ออยู่ในกลุ่มออมทรัพย์ผมจะร้องทันที
ฮะ
ผมบอกตรงผมโกรธบอกตรงว่าโกรธ
ก็เบอร์มัน
ตรงที่ว่ายืดหยุ่นไม่ได้ ถ้าอะไรยืดหยุ่นได้อยู่ด้วยกันได้เรื่องไม่เป็นเรื่องเลยเนี่ยเรื่องไม่เป็นประเด็นเลยแต่เรื่องกลายให้เป็นเรื่องใหญ่ได้โอเคพวกเรารู้สึกท้อแท้แล้วก็หนักเหนื่อยจะเหนื่อยหายใจถึงได้ออกมาเป็นระบายแบบนี้เพราะเราเรื่องไม่เป็นเรื่องถ้าเรื่องมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วเราสอนในทางที่โกงกินชัดเจนอยู่ไม่ได้แล้วอันนี้ถ้าเราไม่ทำตามเราดื้อ
เดี๋ยวจะดูก่อน
เราใช้ไม่ได้เราใช้ไม่ได้ ประมาณนี้อ่ะโอเคนะก็ยิ่งพูดยิ่งเกิดความรู้สึกเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ดี ยิ่งพูดยิ่งร้อนถูกต้อง พอแล้วอ่ะโอเคครับอ่ะท่านพัฒนากรขอมติเลยเนาะ อ่ะโอเคครับมีทางเลือกอยู่สองแนวทางแนวทางของอำเภออ้าวแนวทางของพัฒนากรอันนี้ว่าแนวทางของพัฒนากรถ้าเห็นด้วยแนวทางของพัฒนากร
แถวทางกรม
ก็ท่านจะยกมือ
ไม่ใช่ของผม
แนวทางถ้าท่านเห็นด้วยกับแนวทางเดิม
ของกรมของกรมของ
กรมการพัฒนา
กรม
กรม
ชุมชน
การพัฒนาชุมชนเอาโอเคผมพูดเอาพูดเรื่องงานแม่งานแล้วกันถ้าเห็นด้วยกับกรมการพัฒนาชุมชนคือกรมใหญ่กรมที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยดูแลเรื่องเหล่านี้
จะมาอยู่
หน่วยงาน ถ้าเห็นด้วยนะให้ยกมือนะแต่ถ้าเกิดเห็นด้วยกับการบริหารงานเดิมก็ให้ยกมือสรุปแล้วเข้าใจตรงนั้นไหม เข้าใจตรงนั้นนะ
ตรงนะ
ระหว่าง ให้แนวทางถ้าใครอยากได้แนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน
กรม ให้ยกมือ
ให้ยกมือถ้าใครอยากได้ของแนวทางของการบริหารเดิมของเรา
ของพวกเรา
บริหารแบบเดิมของเราให้ยกมือเอากรรมการก่อนผมบอกได้เดี๋ยวผมรายงานครั้งเดียวเลยผมไม่รายงานสองเล่มหรอกผมรายงานครั้งเดียวเพราะผมประชุมคราวเดียวกันในวันเดียวกันก็ทำเรื่องเดียวกันมติกรรมการว่าไงก็รายงานมติสมาชิกว่าไงก็รายงานเพราะฉะนั้นเล่มเดียวไม่ต้องมาสองเล่มให้เสียเวลาเยอะๆผมไม่ทำตามแล้วกัน อ้าวโอเคคณะกรรมการนั่งอยู่นี่รวมทั้งผมด้วย รวมทั้งประธานด้วยตอนนู้นด้วย อ้าวใคร อยาก ให้บริหารงานตามแนวของกรมการพัฒนาชุมชนยกมือ
นับหนึ่ง
โอเคว่าไม่มี ใครเห็นด้วยกับการบริหารตามแนวทางเดิมของเรา เอากรรมการก่อนเอากรรมการก่อน
เอาเฉพาะกรรมการก่อนเอากรรมการก่อน
เอากรรมการ เอากรรมการ เดี๋ยวสมาชิกเดี๋ยวก่อนเอากรรมการก่อนเอายกมือแล้วนะ กรรมการลองยกมือให้สูงๆชัดเจนจะได้นับได้ถูกนับให้หน่อยนับให้หน่อยไอ้ทีมจะเป็นกรรมการทำไมมาอยู่นี้คือวันทางนี้ นับก่อนนับก่อนนับก่อนให้เป็นเรื่องเวลาเราทำอะไรอย่าเป็นเด็กเล่นเอาเป็นเรื่องเวลา ดูทั้งหมดที่นับเท่าไหร่เท่าไหร่เรามีทั้งหมดเท่าไหร่นะ
เอาประธานยกด้วย
เอาประธานยกด้วย ติงนับด้วยทีนี้ใครนับเองก็ได้เธอมาให้คนอื่นนับก็ได้ เธอเป็นกรรมการกรรมการมันมีสองทีมไง จำนวนคณะกรรมการที่เข้าร่วมประชุม15ท่าน
ถ่ายรูปยัง
ให้การแนวการบริหารเดิมทั้ง15ท่านเดี๋ยวจดไว้นะเดี๋ยวจดไว้นะ ต่อไปครับคราวนี้เราก็เป็นสมาชิก เราก็เป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นความเห็นเรายกได้อีกรอบ จริงป่ะเพราะเราเป็นอะไรฮะ เราเป็นสมาชิกจริงไหมฮะ กรรมการก็กรรมการแต่เราเป็นสมาชิกถูกไหมเพราะฉะนั้นขอเอาตอนนี้มาถึงสมาชิกแล้ว คืออย่างนี้ถ้าเอาเรื่องคำถามเดียวกันคือใครเห็นด้วยกับแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนยกมือ
ยกเลยยก
เอายกแล้วนะมือยกแล้วนะ
ของกรมของกรม
ก็ได้ไม่มีปัญหาตามสิทธิ์ของแต่ละคนเอาใหม่เอาใหม่ใครเห็นด้วยกับแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนยกมือ
ตามสิทธิ
อ้าวไม่มีครับเป็นศูนย์อ้าวเราเป็นสมาชิกนะอย่าลืมนะเรากรรมการนี่เป็นสมาชิกนะอ้าวสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ทุกคนใครอยากให้บริหารตามแนวเดิมของเรายกมือ ผมก็ยกเพราะผมเป็นสมาชิก
หมดเลย
เอานับเลยเอาไม่เป็นไรทั้งหมดแล้วกัน
ทั้งหมด
ทั้งหมดที่เข้าประชุม
เอกฉันท์เอกฉันท์
จบเลยไม่ต้องไปนับ นะ
เอกฉันท์
เอกฉันท์ครับอ้าวก็สรุปความว่าเราต่อไปนี้เรายินดีที่จะบริหารกลุ่มขอเรียกชื่อเดิมก่อนนะ
ขอเรียกเอกฉันท์
ชื่อเดิมไม่มีแล้วกลุ่มออมทรัพย์ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อใหม่เอาเดี๋ยวขอเรียกชื่อเดิมก่อนเราจะบริหารตามแนวของกลุ่มออมทรัพย์ของเรา ในทุกเรื่องซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรมการพัฒนาชุมชนแล้ว
อมทรัพย์เก็บ
เราขอ
ออมทรัพย์ไม่เอาอมทรัพย์
จะเขียนด้วยอะไรผมแก้ไข
อมไว้ของเราแล้วไม่ไปทางอื่น
โอ้เอาแล้วเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวชื่อเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคนะเห็นเอกสารหมดแล้วทุกอย่างนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่8 เมษายน 2567
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับการ ประชุมประชาคมวันนี้ครับ มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับทั้งคณะกรรมการและทั้งสมาชิก จะออกจาก แนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนนะ โดยไม่ใช้ชื่อกลุ่มออมทรัพย์การผลิตแล้วก็จะทำหนังสือตามกระบวนการต่อไปนะก็ตามในคลิปเลยครับ เป็นยังไง แรง <laughs> ครับ สุดท้ายคือไอ้เจ็บ <laughs> ครับสวัสดีครับ